ไปเลย เร็วเร็ว มาอีกแล้ว เร็ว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  เร็ว ไปไปไป ขึ้นเขาเลย นี่เอาต้นมะพร้าวไม่ลง ก็เลยเปลี่ยนใจเดินมา ต้นฟักเทล ต้นแรกแตกเลยครับ เอียงไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ล้ม ต้นแตก เดี๋ยวไปดันไปสองต้น พอดีตกใจเตะอยู่ก่อน หนึ่งต้น นี่ดันลงน้ำเลย มันก็นอนอยู่ในนั้น ห่างกันประมาณ ห้าสิบเมตร แต่ว่าตอนถ้ามาแล้วไม่ได้หักต้นไม้เนี่ย เราก็จะไม่ได้ยินเสียงเขาเพราะว่าหลับ นี่ต้นที่สองหรือต้นแรกนี่แหละ ดูเลยครับเนี่ย ล้มไปสองสามต้นนะเนี่ย เพิ่งจะได้ยินพอตีสองแล้วครับตอนนี้เวลา เมื่อกี้นี้ก็วิ่งขึ้นไปข้างบน หมาเห่าอยู่บ้านนู้นน่าจะวิ่งขึ้นไป ริมป่าชุมชนบ้านทุ่งสาย ช้างสีดอ ตัวเดิมครับน่าจะเป็นเจ้าด้วนมาใหม่ตัวนี้ ก็ต้องปรับพฤติกรรมกันไปเรื่อยๆไอ้สี่ห้าตัวเก่าๆเนี่ยคือปรับพฤติกรรมกันจน เขาเริ่มกลัวเริ่มอะไรแล้ว แต่ตอนตัวเนี้ยมาใหม่ ก็เลยยัง ไม่ค่อย จะรู้จักกันเท่าไหร่ เพิ่งจะมาได้สองสามเดือนเพิ่งเห็น เดินป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่เขากระดาษ นี่เข้ามาเป็นครั้งที่สอง โอเค พักผ่อนต่อ